วัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน โกงไม่เอาเราโปร่งใสไร้คอร์รัปชัน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันแรงงานแห่งชาติ นับเป็นกิจกรรมสำคัญของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ที่ได้ดำเนินการจัดงานมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ปีนี้เป็นปีที่สอง ที่ไม่สามารถจัดงานได้ แต่ยังคงมีอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของทุกๆปี นั่นก็คือการยื่นข้อเรียกร้องต่อนายกรัฐมนตรี โดยในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกา นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้นายสุชาติไทยล้วน ประธานจัดงานวันแรงงานแห่งชาติ นายอาวุธพินโยยง เลขานุการจัดงาน เข้าพบเพื่อยื่นข้อเรียกร้องวันแรงงานแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ด ข้อ และในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายสาวิตแก้วหวาน เลขาธิการสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ และประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย นายชาลีลอยสูง เข้ายื่นข้อเรียกร้องวันกรรมกรสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีข้อเร่งด่วนจำนวน สิบ ข้อ และข้อเสนอทั่วไปจำนวน สิบสอง ข้อ โดยมีนายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดี นางสาวรัตน์เกล้าชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมณห้องประชุมจตุมงคลชั้น หก กระทรวงแรงงาน ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่แรงงานสัมพันธ์ NEWS ทางเว็บไซต์สำนักแรงงานสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก สำนักแรงงานสัมพันธ์ เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ และ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ
กสล คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ทุกประชาชน